กลับมาอยู่กันต่อแล้วกับช่วงนี้ค่ะ เรามานั่งพักเหนื่อยกันแป๊บหนึ่ง
ใช่เราอยู่ที่บูธของ
เรียกสิเรียกสิเรียกเร็วเรียกเร็วเรียกเร็ว
ไอซีที นะฮะ ซึ่งที่งานไอซีที Expo เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
การเปิดนะครับ ฟรี Wi-Fi ของ ไอ ซี ที ด้วยให้คนทั้งกรุงเทพได้ใช้ Wi-Fi กันแบบฟรีๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีบูธกิจกรรมสนุกๆด้วย เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกันมา
ใช่แล้วตอน
เราได้ไปตั้งหลายประเทศน่ะ
ถูกต้อง อ้าวตอนนี้ใครไปถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เฮ้ยตายแล้วดูท่าเขาดูท่าเขา
โอ้
มันยังไม่มาเลยก็อยากจะถ่าย มาแล้วนั่นไปเมืองจีนอยู่ค่ะ
เออ มาแล้ว
เซียนอยู่เมืองจีน
อะไรอะ
มาเร็ว
เซียนจะกลับประเทศเหรอเป็นแพนด้าเนี่ย
อะไรอะ
เออ
ถ่ายเมืองจีนเนี่ยเซียนทำตัวไม่ดีเลยเป็นตัวอย่างไม่ดี เห็นสาวๆชวนหน่อย โอ้ไปถ่ายรูปกับเขาใหญ่เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ประธานโทษเมื่อกี้ให้อีเมลพร้อม
ฮะ
save save ภาพไปที่ไหนเมื่อกี้นั่งเขียนก่อนจะถ่ายเนี่ยประธานโทษคนเดียวเลยด้วย
อ่ะงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ครบทีมกันแล้วมารีวิว
ฮะ ฮะ
ครับ
ของกันดีกว่าค่ะ อยู่ตรงหน้านี้แล้ว
อะไรฮะ
เป็นเอ่อกล่องกล่องใส่ยาไม่ใช่
Fisherman Friend
อุ้ยอุ้ยทีหลังเอาให้โดนสิ
เอาที่โดนเลยนะหูฟัง in-ear ครับตัวนี้
ค่ะ
เย่
จากยี่ห้อเดียวกันกับช่วงเมื่อกี้นะ
ครับผม
นะ
นั่นเองนะครับ
คลิปนี
เอส โฟ่ร์ ไอ นะครับรุ่นนี้
เปิดกล่องมาให้ดูเป็นอย่างนี้
อ่า
แทนแท
ยังไง
น
โอ
อ๋อแต่
้
ไอ้ยา
ว่าความพิเศษของมันเนี่ยจะเจ๋งยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปก่อนค่ะ
โอ้โหแจ๋วจริงเลย
ครับ
กลับมารีวิวหูฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้าหูฟัง Klipsch เอส สี่สิบเอ็ด โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นคือมีปุ่ม Control Talk ที่สามารถปรับระดับเพิ่มเสียงเองได้ และรุ่นนี้ยังเน้นความจริงจังของชิ้นเครื่องดนตรีมากกว่ารุ่นอื่นๆอีกด้วยครับ โดยที่รุ่นนี้นะครับก็จะเน้นไปที่เสียงแหลมที่ชัดเจนแล้วก็คมบาดหูบาดใจเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้นะฮะจะมีโฟกัสเสียงที่ค่อนข้างเที่ยงตรง ไม่เน้นเสียงร้องแล้วก็เบสที่กระแทกกระทั้น เน้นจังหวะแล้วก็ความสนุกในการฟังมากกว่า รับรองว่าจะเพิ่มความสนุกให้กับเกมที่ได้ฟังแน่นอนครับ ถ้าใครนะครับสนใจเจ้าหูฟังตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านขายหูฟังทั่วประเทศเลยทีเดียว แต่ขอย้ำก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ชอบจังหวะ และก็ไม่เน้นเสียงร้องเจ้าตัวนี้แหละครับ perfect สำหรับคุณมากเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าหูฟัง in-ear ตัวนี้จาก Klipsch นั่นเองนะคะ
เป็นหูฟังครับ
เออขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นะ
ครับผม
อ่ะ
ไม่ใช่ตลับแป้ง
โอ้ยแล้วดิเขาอยากไปถ่ายรูปมากเลยอะในบูธอะโหเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวไปดู
เขาขอก่อนอ่ะ
ฉากได้ด้วยเขาเปลี่ยนฉากได้ด้วย
เขาขอก่อนอ่ะเขาบอกแล้วว่าเขาขอก่อน
อะไรอะ โอ้เขาเปลี่ยนฉากได้ด้วยนะโอ้โหหลายท่าเลยทีเดียว
โอ้ย
อ่ะค่ะ
แต่ละคนไม่ไหวไม่ไหวเลยจริงๆเนี่ย
โอ้ย moonwalk ก็ได้ด้วยนะ
มามามา
moonwalk ก็ได้ด้วย
มาดูดีกว่านี่หูฟัง
อ่านี่ด้านใน ก็จะมีหูฟังนะฮะแล้วก็มี
สายเล็กมากเลย
ตัวนี้เป็นหูเอาไว้เปลี่ยนเนี่ยเป็นตัว in-ear นะครับที่เอาไว้เสียบหูนะครับหลาย
ค่ะ
ครับผม
ไซส์หลายขนาดนะฮะ
แต่ว่าดีไซน์เท่นะดูดิ
มีซิลิโคนเปลี่ยนหลายไซส์นะฮะให้ผมก่อนเลยไหม
อ่ะ
อาเซียนเอาไปรีวิวก่อนครับ
โอ้โหนี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะลองฟังดูแล้วครับผมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ซิลิโคนที่เขาให้มาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายไซส์ซึ่งผมชอบมากซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นมาตรฐานของหูฟังที่ดีนะฮะ
ครับ
ที่จะให้มาหลายๆแบบนะครับอันนี้ก็กระชับหูผมใช้ได้เลยครับ
ครับ
พอหลังจากที่ลองดูแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมทำมาเพื่อ support หูเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะฮะก็คือจะมีตัวรับแบบว่า hands-free ไว้ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ย จะเน้นแบบกว้างๆอ่ะ
อา
กว้างๆฟังแล้วแบบว่ายิ่งถ้าเราฟังพวกคอนเสิร์ตนะฮะหรือว่าเราฟังพวกที่แบบว่าเน้นที่เสียงร้องนะฮะเน้นตัวที่ร้องมากขึ้นเนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะครับเสียง
ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะแบบว่าเอ่อเน้นแล้วดูมีพลังแล้วก็ดูยิ่งใหญ่ทีเดียวเก็บเล็กเก็บน้อยให้เราด้วย
อ๋อ อืม
เล็กๆน้อยๆแต่เจ้าตัวนี้อาจจะยังไม่อยู่ครับเพราะว่าเสียงแหลมยังโดดไปนิดหนึ่งนะฮะยัง
ค่ะ
อ๋อ
แฉะแฉะอยู่บ้างนะครับแล้วก็
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเบสจะมากกว่านี้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนว่าผมฟัง in-ear มาหลายตัวแล้วเนี่ยตัวนี้ถือว่า ถ้าเป็นเบสเนี่ยผมว่ามันจะ drop ไปเล็กน้อยเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมชอบนะผมชอบตรงที่ว่าเขาจะบ่งบอก
มันเอียงๆอ่ะ
ตัวแบรนด์ของเขานะฮะด้วยรูปแบบของเขานะฮะก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยออกจะล้ำๆนิดหนึ่งครับผมให้ไปแปด
ค่ะ ศูนย์เต็มนะฮะ
G point
แปด G point นะคะสำหรับดีไซน์ของน้อง in-ear ตัวนี้
มาถึงประสิทธิภาพผมฟังแล้ว
ค่ะ
บังเอิญว่าเป็นคนชอบถ้าถามส่วนตัวผมเป็นคนชอบสไตล์เบสนะฮะแต่ว่าพอลองฟังตัวนี้ผมทำตัวเป็นกลางรับแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังน้อยไปสำหรับบางคนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเอาไว้อเนกประสงค์นะฮะฟังแล้วก็สามารถสามารถที่จะรับสามารถอะไรสามารถที่จะรับแบบว่าเป็น
สามารถขยับอารมณ์
ปึง
ปึงเล่นซะนิ่งเลยสว่างมาเลย
โดนฮุกขวาครับ
โอเคฮะ
จุก
อ้อ
ผมมองแล้วผมว่าเป๊ะๆฮะฟังแล้วใช้ได้เสียงกลางๆดีผมให้ไป
ค่ะ
เจ็ด G point คร
ครับผม
เจ็ด G point หมายถึงความน่าใช้บ้างค่ะ
ับ น่าใช้เนี่ยมันอยู่ที่ ดีไซน์นะน่าจะเป็นที่ดีไซน์ตรงหูฟังของเขานะครับที่ที่ผมบอกไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวยางซิลิโคนใสของเขานอกนั้นที่เหลือก็ธรรมดาครับผมว่าก็จะคล้ายๆกับตัวเก่าจะเน้นวัสดุผิวมันเงาผสมกับด้านบ้างแต่ตัวนี้จะเงาทั้งทั้งหมดเลยนะฮะยกเว้นแค่เฉพาะตัวสายอย่างเดียวเ
แวบเลย
ครับ
พราะฉะนั้นความน่าใช้เป๊ะๆเอาไป
ค่ะ
เจ็ด G point ครับ
เจ็ด G point นะคะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมภาพรวม
แปดเจ็ดเจ็ด
overall ของผมแล้วผมให้ไป
ย่อ
เจ็ด G point ครับ
เจ็ด G point เย่นะอ่ะมาที่พี่จักรเลยจ้า
Yes sir ข้ามไป
อ่าสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ Klipsch นะฮะ
คลิป
เอส โฟร์ ไอ ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็สมราคา แล้วก็ดูจากวัสดุฮะ เอ่อ ค่อนข้างเหนียวเลยนะฮะ ตัวสายนะครับ ตัวไอตัว ปุ่ม control ตรงนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้แน่นดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงปลายเหมือนกันนะครับ เอามาได้โอเคเลย ดูขนาดไม่ได้ใหญ่มากมายนักนะครับ แต่เรื่องของดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกับหัวจรวดยังไงไม่รู้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ ซึ่งดีไซน์แบบนี้ล้ำๆเนี่ยผมว่าโอเคนะฮะ ค่อนข้างจะดูแบบ
ค่ะ
เฮ้ย ดูสวยงามดี แต่เสียดายอย่างหนึ่งฮะ กล่องนี่นะครับ มันเอาให้มาเรียบๆไปหน่อยหรือเปล่า มันเหมือนกับ มันเหมือนกับกล่องทั่วไปเอามาสกรีนยี่ห้อ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
เรื่องของดีไซน์ฮะผมให้ เจ็ด G ไว้ครับ
เจ็ด G point
เจ็ด G point
เรื่องของเสียงนะฮะเสียงก็บอกไปพอสมควรแล้วนะครับจริงๆแล้วผม
ฮะ
ค่ะ
ฟังดูเนี่ยผมว่า เสียงเบสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้ในระดับหนึ่งสำหรับถ้าเทียบกับแบบ in-ear นะครับ
ครับ
in-ear เนี่ยมันจะแน่นสู้พวกครอบหูไม่ได้ที่เป็น headset นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องเสียงกลางๆอะไรเงี้ยที่ผมบอกไปนะครับเขายังไม่ได้ burn มาเสียงเลยยังดูไม่หวือหวาเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
เน้นการใช้งานพกพาสะดวกแหละเรื่องของเสียงมันก็คงดีระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะคุ้มกับราคานะครับรวมถึงคนที่ฟังหลากหลายแนว
ครับ ครับ
หลากหลายสไตล์หลากหลายอารมณ์นะฮะเช่นเออบางช่วงฮะฟังแต่เพลงอกหักอย่างเดียวแบบนี้
ครับ
มันอาจจะได้อารมณ์ในแบบหนึ่งฮะ
อย่าย้ำครับอย่าย้ำผมเจ็บแทนน้องเขาครับอย่าย้ำครับ
บางช่วงฟังเพลงแบบเหงาๆตอนฝนตกแบบนี้ครับ
อุ้ยอันนี้ก็อย่าอย่าพูดครับโอ้ผมเจ็บแทนน้องเขาเหมือนกัน
นะฮะ นะฮะ แล้วบางช่วงฮะอยากจะฟังช่วงแบบเฮ้ยอยากจะหาใครสักคนหนึ่ง
ไอ้ยะโอ้ยอันนี้อันนี้มันโดนอันนี้มันโดนนิดหน่อยนะ
อยากจะ
คือ
เหรอฮะ
เพราะว่า
คุณมีแล้วอยากหาใครสักคนกิฟไม่อยากหากิฟเบื่อ
นะฮะ แล้วพอสุดท้ายแล้วพอเออมีคู่แล้วก็อาจจะฟังเพลง
เชื่อ
happy บ้าง
ไอ้ยา
อยากฟังเพลง dance บ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไอ้ยา ฟังไปทำเค้กไปไอ้ยา
นะฮะ
เออ
เออมันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะทำ
ไอ้ยา
ทำเค้กตอนฟังเพลงเนี่ยมันทำให้เค้กนี่มีความอร่อยและมีความหวาน
เออ
ไอ้ยาไม่น่าอร่อยทุกวันเลยไอ้ยาไม่น่าสวีทเค้กเลยไอ้ยา
มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค
เออ
ประสิทธิภาพครับเอาไปเลยฮะแปดสี่ร้อยครับ
แปดจีพอยต์
โอ้โห
เอ๊ะทำไมโดนตัวเองวะ
เอาหน้าแดงแล้วอ่ะ
อ่ะเรื่องของความความน่าใช้นะฮะ
มาต่อค่ะ
ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย บางคนคิดว่า in-ear เนี่ยอันนี้จริงๆต้องบอกว่า
ครับ
in-ear ราคาระดับ สี่พัน กว่าๆนี่คือระดับกลางๆ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อหูฟังคิดว่าเฮ้ยพันกว่าบาทก็แพงแล้ว
ครับ
นี่นั่นสี่พันกว่าบาทนี่ว่ากลางๆเหรอ
ครับ
อ่าฮะ
นะอาจจะคิดว่าเอ้ยอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่า แต่มัน
ค่ะ
ครับ
อาจจะลองคิดสมัยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฟังเพลงเป็นชีวิตประจำวันนะครับเราก็อาจจะอยากได้หูฟังดีๆสักชุดหนึ่ง
ครับครับ
ที่เอาไว้ฟังเพลงทุกแนวฟังเพลงประจำวันของเราอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แทนที่เราจะใช้หูฟังที่แถมมากับมือถือบ้างแถมทางกับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม บ้าง
ครับ
อืม
ทำไมเราไม่ลองเอ่อหูฟังที่มันมียี่ห้อดีๆแล้วซื้อสักชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้มันนานๆเพราะเราใช้มันทุกวันอยู่แล้วว่าความคุ้มค่าตรงนี้มันมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่เชื่อคุณลองซื้อมาดูสักตัวหนึ่งนะสมมติราคา ห้าพัน บาท
อืม
แล้วลองเอาสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยไปหารก็ตกเหลือวันละเท่าไหร่เองครับ
อืม
ครับ
เราฟังมันทุกวันนะครับอย่าลืมนะฮะเ
ค่ะ
อ่า
พราะฉะนั้นความน่าใช้ตัวนี้เนี่ยผมว่าโอเคสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะหาหูฟังดีๆสักชุดหนึ่ง
ครับ
ในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความน่าใช้ตัวนี้ให้ แปด G point ครับ
โอเ
แปด G point ค่ะรวม
เจ็ด
ค
รวม
แปด แปดรวมเป็น แปด G point
แปด G point สำหรับ In-ear จาก Klipsch นั่นเองช่วงหน้าเห็นนูบ
ใช่แล้วนะครับ
นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเอาอะไรมานูปี
Yeah.